สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Turbo Torque วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอดนักล่าทะเลฟ้าแห่งศตวรรษที่เพิ่งถูกเผยโฉมอย่างเป็นทางการ เครื่องบินขับไล่ F/A-18 Super Hornet หนึ่งในตำนานแห่งอากาศยานทางทหารของโลกที่มีบทบาทสำคัญทั้งในภารกิจรบกลางอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงในกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังถูกยกย่องจากหลายประเทศพันธมิตรว่าเป็นเครื่องบินที่มีความสมดุลที่สุดในยุคศตวรรษที่ 21 เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกหรือ Exterior Review กันก่อน F/A-18 Super Hornet มีดีไซน์ที่แข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยว ลำตัวยาวประมาณ 18.31 เมตร ปีกกว้าง 13.62 เมตร และสูงกว่า 4.8 เมตร โครงสร้างได้รับการออกแบบให้มีความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งมีสภาพแวดล้อมโหดร้าย วัสดุที่ใช้เป็นโลหะผสมไทเทเนียมและอลูมิเนียมผสานกับคอมโพสิตทำให้ทั้งเบาและแข็งแรง ปีกของ Super Hornet ถูกออกแบบให้พับได้เพื่อประหยัดพื้นที่เมื่อจอดอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบิน ถือเป็นจุดเด่นสำคัญที่สะท้อนความเป็นเครื่องบินขับไล่ประจำเรืออย่างแท้จริง ด้านท้ายเครื่องบินมีครีบตั้งคู่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการบิน และทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำแม้ในสภาวะความเร็วสูง ระบบอากาศพลศาสตร์ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ช่องรับอากาศขนาดใหญ่สองข้างลำตัวถูกปรับแต่งเพื่อดึงอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งลดการตรวจจับทางเรดาร์ ขณะที่หัวเครื่องบินถูกออกแบบให้มีความเพรียวคมเพื่อลดแรงต้านและช่วยเพิ่มความคล่องแคล่ว ถัดมาคือภายในหรือ Interior Review ห้องนักบินของ F/A-18 Super Hornet ได้รับการปรับปรุงให้ล้ำสมัยใช้การควบคุมแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ทำให้นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ระบบหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ที่ใช้จอสัมผัสขนาดใหญ่เรียกว่า Advanced Cockpit System แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งการบินการรบและสถานะอาวุธ นอกจากนี้ยังมีระบบ HUD หรือ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลไปยังกระจกด้านหน้า และ Helmet Mount Display ที่ฉายข้อมูลโดยตรงไปยังหมวกนักบิน ทำให้นักบินสามารถเล็งและล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่หันศีรษะ ห้องนักบินยังออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้ทนต่อแรง G สูงๆ และยังคงความสบายในระยะยาว ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly by Wire ที่ใช้สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ทำให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ทำให้ Super Hornet ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ควบคุมง่ายที่สุดในกลุ่มเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เข้าสู่สมรรถนะหรือ Performance Review เครื่องบิน F/A-18 Super Hornet ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่รุ่น General Electric FC14GE400 ที่ให้แรงขับรวมกว่า 44,000 ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 1.8 หรือเกือบ 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการรบอยู่ที่ประมาณ 1,340 กิโลเมตร และสามารถทำการบินได้สูงสุดที่ระดับความสูงกว่า 50,000 ฟุต สิ่งที่ทำให้ Super Hornet เป็นที่ยอมรับคือความอเนกประสงค์ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันทางอากาศ การสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นดินการโจมตีทางเรือไปจนถึงการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์และเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ถือเป็นเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่แท้จริง ด้านอาวุธ F/A-18 Super Hornet มีจุดแขวนอาวุธ 11 จุดรองรับการติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ เช่น AIM-9 Sidewinder AIM-120 AMRAAM รวมถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นดินอย่าง AGM-65 Maverick และระเบิดนำวิถี JDAM เครื่องบินยังติดตั้งปืนกล M61A2 วูลกันขนาด 20 มิลลิเมตร พร้อมกระสุนกว่า 400 นัดสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ นอกจากนี้ Super Hornet ยังรองรับการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ALQ 214 และระบบเตือนภัยขีปนาวุธแบบใหม่ ทำให้สามารถป้องกันตนเองจากการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเรดาร์ที่ใช้คือ AN APG 79 AESA Radar ซึ่งเป็นเรดาร์แบบสแกนด้วยอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง สามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน อีกจุดเด่นสำคัญคือความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินล่องหนอย่าง F-35 โดย Super Hornet จะทำหน้าที่เป็นกำลังหลักที่รองรับปริมาณการรบขณะที่ F-35 จะเน้นการเจาะทะลวงและการรบเชิงล่องหน ความสามารถในการทำงานร่วมกันนี้ทำให้กองทัพสหรัฐและพันธมิตรมีความยืดหยุ่นสูงในการวางแผนยุทธศาสตร์ ในแง่การปฏิบัติจริง F/A-18 Super Hornet ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วในหลายสมรภูมิ ทั้งในตะวันออกกลางและเอเชียการใช้งานจริงแสดงให้เห็นถึงความทนทาน ความน่าเชื่อถือและการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่าเครื่องบินบางรุ่น ทำให้ Super Hornet กลายเป็นตัวเลือกหลักที่หลายประเทศเชื่อมั่น อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือค่าใช้จ่ายต่อการบิน 1 ชั่วโมง Super Hornet มีต้นทุนต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ล่องหนอย่าง F-35 อย่างเห็นได้ชัดทำให้หลายประเทศที่ต้องการสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความคุ้มค่าเลือกใช้ Super Hornet เป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศ นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้วเครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถอัปเกรดต่อเนื่องได้ มีการพัฒนารุ่น Advanced Super Hornet ที่ติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม Conformal Fuel Tank เพื่อลดแรงต้านเพิ่มระยะปฏิบัติการและเสริมอุปกรณ์ล่องหนทำให้ยังคงแข่งขันได้แม้ในยุคที่เครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ๆเริ่มเข้ามามีบทบาท ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์การที่กองทัพเรือสหรัฐยังคงใช้ Super Hornet เป็นกำลังหลักบนเรือบรรทุกเครื่องบินในศตวรรษนี้ เป็นการยืนยันถึงคุณค่าและความสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงเพราะมันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่แข็งแกร่ง แต่เพราะมันคือหัวใจหลักในการรักษาความได้เปรียบทางอากาศ สุดท้ายนี้การเผยโฉม F/A-18 Super Hornet ในฐานะนักล่าทะเลฟ้าแห่งศตวรรษ คือการตอกย้ำว่าความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความคุ้มค่าและการใช้งานจริงนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในโลกการทหาร เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังอากาศ แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากเทคโนโลยีล่องหนเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการผสมผสานทุกด้านเข้าด้วยกัน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ F/A-18 Super Hornet สุดยอดนักล่าทะเลฟ้าแห่งศตวรรษ หากคุณชื่นชอบข้อมูลแบบเจาะลึกด้านการทหารและเทคโนโลยีการบิน อย่าลืมกดติดตามช่อง Turbo Torque แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ